จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำให้ความขัดแย้งระหว่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดปะทุรุนแรงเกินกว่าแค่เกมการแข่งขันในสนาม ก่อกำเนิดขึ้นในช่วงสงครามกลางเมืองสเปน เมื่อนายพลฟรานซิสโก ฟรังโก ผู้ฝักใฝ่ในลัทธิฟาสซิสต์ก่อรัฐประหารต่อต้านสาธารณรัฐสเปนที่2ขึ้น ในวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 1936 เพื่อโค่นล้มระบอบริพับลิกันของรัฐบาลเอสเกราริพับลิกานา เหตุสะเทือนใจที่สร้างความเดือดดาลให้กับชาวคาตาลัน เกิดขึ้นในวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1936 เมื่อโยเซฟ ซุนยอน ประธานสโมสรบาร์เซโลนา ผู้เป็นสมาชิกพรรคเอสเกราริพับลิกานา และยังเป็นสมาชิกรัฐสภาสเปน ถูกกองกำลังของนายพลฟรังโกจับกุมและสังหาร ขณะออกเยี่ยมกองทหารแนวหน้าในแคว้นอารากอน เหตุการณ์นี้กลายเป็นดั่งสัญลักษณ์ของการกดขี่แคว้นคาตาลุญญา สร้างบาดแผลความคับแค้นใจในหมู่แฟนบาร์ซ่าอย่างลึกซึ้ง